ท่านผู้ชมครับที่เห็นกำลังไหว้ครูอยู่นั่นก็คือเผด็จศึกพิษณุราชัน และที่เห็นอยู่นั่นก็คือนักมวยคิกบ็อกซิ่งจากญี่ปุ่นนะครับมาซุโมโตะ เผด็จศึกพิษณุราชันนั้นเป็นนักมวยถ้วยพระราชทานคนสุดท้ายของเมืองไทยนะครับปัจจุบันอายุ 34 ปี ชื่อจริงคือคำเสร็จเทพจ้าง ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของร้านชำอยู่แถวสะพานปิ่นเกล้าครับยกที่หนึ่งเริ่ม การชกระหว่างนักมวยไทยกับนักมวยต่างชาตินั้นไม่ได้เพิ่งจะมีขึ้นเมื่อเร็วๆนี้นะครับแต่มีขึ้นเมื่อหลายสิบปีมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยของเหลาเลิศฤทธิ์ชกกับเลียวเอสปิโนซารองแชมป์โลกในแบบสากลชาวฟิลิปปินส์หรืออดุลกับซิงก้านักมวยปล้ำจากอินเดียนะครับ ในวันนี้เรามาดูเผด็จศึกนะครับซึ่งเป็นนักมวยที่มีลูกเตะซ้ายแล้วก็ชก หมัดขวาซ้ายได้หนักหน่วงมากคนหนึ่งนะครับชกกับนักมวยคิกบ็อกซิ่งจากญี่ปุ่นคือมาซูโมโตะ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย โปรโมเตอร์ยอดโปรโมเตอร์ชาวญี่ปุ่นคือโอซามุโนกุจิเป็นผู้ที่นำเอามวยไทยของเราเนี่ยไปเผยแพร่ในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เรียกว่าคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ส่งนักมวยญี่ปุ่นมาชกกับมวยไทยของเรา วันนี้เผด็จศึกก็ ตั้งใจเต็มที่นะครับเพราะเป็นชื่อเสียงของประเทศชาติเผด็จศึกเตะซ้ายเข้าไปเต็มที่เลยนะครับติดนวมแต่ว่านวมก็ไปกระทบศีรษะของมาซูโมโตะหงายไป มาซูโมโตะนั้นเป็นนักมวยคิกบ็อกซิ่งซึ่ง ความเสียเปรียบนั้นไม่เหมือนกับนักมวยฮอลแลนด์ในสมัยนี้นะครับมวยในสมัยนั้นเนี่ยขาดความแข็งแกร่งนักมวยยุโรปในสมัยนี้แต่ละคนนั้นกระดูกมวยบางครั้งดีกว่านักมวยไทยบางคนซะอีกครับ เผด็จศึกก็ต้องอาศัยลูกเตะซ้ายนะครับเตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งพลาดไป มาซูโมโตะเดินเข้าไปเราจะเห็นว่า นักมวยญี่ปุ่นในสมัยนั้นนั้น กันอาวุธของนักมวยไทยของเราไม่ค่อยได้นะครับแล้ว เราก็มักจะเอานักมวยไทยในระดับยอดมวยทั้งนั้นเลยขึ้นไปชกกับชาวต่างประเทศไม่มีมวยในระดับรองบอลเลยนะครับ เผด็จศึกเดินเข้าหาตลอดเวลา พยายามใช้ ลูกเตะซ้ายเป็นหลักเลยนะครับ เตะซ้ายเข้าไปที่ลำตัวของมาซูโมโตะ ชกขวาอันนี้เผด็จศึกพลาดไปครับ เผด็จศึกชกขวาหมัดขวาของเผด็จศึกนั้นก็หนักหน่วงนะครับเพราะเผด็จศึกก็เคยชกสากล ในระดับรองแชมป์สากลรุ่นไลท์เวทของเวทีราชดำเนินมาแล้ว เผด็จศึกเตะซ้ายเข้าไป สังเกตลูกเตะซ้ายของเผด็จศึกนะครับถ้าโดนเมื่อไหร่ก็เป็นมีอาการเมื่อนั้นทีเดียว ซูโมโต้พยายามที่จะเตะขา เผด็จศึกก็โต้ตอบด้วยหมัดแต่ว่าไม่โดน ซูโมโต้เตะสูงเหมือนกันนะครับแต่ว่าติดแขนของเผด็จศึกซะ โอ้โหหมัด เตะขวาของเผด็จศึกอันนี้เฉียดกกหูของมาซูโมโต้ไปเลยทีเดียว ดูภาพช้าของยกที่หนึ่งนะครับ ดูลูกเตะซ้ายของเผด็จศึกนะครับเตะซ้ายเข้าไปที่ท้องนั้นมาสุโมโต้กระเด็นไปเลยนี่ก็อีกทีหนึ่ง นี่ก็อีกทีหนึ่งครับ นี่เผด็จศึกเตะขวาเข้าที่ขาดูยกที่สอง เผด็จศึกนั้นท่าทางมีความมั่นใจมากขึ้นกว่ายกที่หนึ่งมากนะครับเตะซ้ายสูงขึ้นไปทีหนึ่งที่กกหูแต่โดนไม่จัง เตะซ้ายเข้าไปที่ลำตัวอีกทีหนึ่งเตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งมาสุโมโต้ถอยไม่เป็นขบวนครับ เผด็จศึกลุยแล้วครับยกนี้ เตะซ้ายอย่างเดียวเลยเตะขวาซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งมาสุโมโต้ล้มลงไปแล้วครับ กรรมการนับ เท่าไหร่ครับ นับ8ครับแล้วก็ให้ชกกันต่อไปสังเกตว่ามีคนขว้างของลงมาบนเวทีนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร สงสัยว่ามวยจะชกกันไม่มันถึงใจมั้งครับ เผด็จศึกก็เดินลุยเข้าไปเตะซ้ายนะครับถ้าสังเกตเห็นที่ท้องของมาสุโมโต้จะเห็นว่าเป็นสีแดงเป็นผื่นเลยนะครับ โดนเข้าไปอีกแล้วซ้ายนะครับมาสุโมโต้ท่าทางจะยืนไม่อยู่แล้วนะครับ เผด็จศึกเตะซ้ายเข้าไปอีกทีมาสุโมโต้ถอยกรูดเลย สักครู่คงจะไม่ไหวแล้วครับสังเกตให้ดีนะครับ เผด็จศึกตามเข้าไปเตะซ้ายเข้าไปอีกทีที่ท้อง มาสุโมโต้พยายามตอบด้วยหมัดแต่ว่าไม่มีน้ำหนักซะแล้ว เผด็จศึกเดินลุยท่าเดียวเลยครับเตะขวาเข้าไปที่ลำตัวหรือว่าสวาบ ซ้ายเข้าไปครับโอ้โหโดนเข้าไปที่ท้องเต็มที่เลยซ้ายเข้าไปแล้วครับโอ้โห แม่เผด็จศึกนี่เดินลุยไม่ให้มีตั้งตัวเลยลงแล้วครับโดนซ้ายเข้าไปที่ท้องเตะซ้ายเข้าไปที่ท้องเต็มที่เลย สังเกตผู้ที่กำลังหัวเราะฟันขาวอยู่นะครับยกมือขึ้นนะครับคือคุณแคล้วธนิกุล ดูภาพช้ากันนะครับ ดูเตะซ้ายของเผด็จศึกอันนี้แหละครับที่ได้นับ ครั้งแรก เตะซ้ายนี่มาสุโมโต้กระเด็นไปเลย เตะซ้ายลูกนี้แหละครับที่น็อกมาสุโมโต้ในยกที่สองนี้นั่นแหละครับเต็มท้องเลย